ทุกท่านครับเมื่อเราใช้รถยนต์ไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องเจอนั่นก็คือเรื่องของกระแสไฟฟ้าในรถยนต์ที่มันไม่เสถียรหรือมันไม่คงที่เพราะอะไรเนี่ยเหรอครับก็เพราะว่าในรถยนต์ของเราต้องใช้ไฟเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเปิดแอร์เปิดเครื่องเสียงที่เพิ่งไปทำมาใหม่หรือแม้กระทั่งชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ2เครื่องบ้าง3เครื่องบ้างก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทำให้กระแสไฟฟ้าในรถยนต์ไม่คงที่ แล้วก็มีการใช้ไฟเป็นจำนวนมากผมจึงอยากให้ทุกท่านได้มารู้จักกับอุปกรณ์ที่เป็นนวัตกรรมครับเรียกว่า stabilizer ครับซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับจะทำให้กระแสไฟฟ้าคงที่เสถียรมากขึ้นและแน่นอนครับท่านจะได้รถที่มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นรวมถึงเมื่ออัตราเร่งดีขึ้นกระแสไฟเดินเรียบขึ้นมันก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้วมันจะประหยัดยังไงมันช่วยอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมา วัดระดับไฟฟ้าในแบตเตอรี่ก่อนที่ใช้อยู่ตอนนี้สภาพมันเป็นยังไงนะครับประจุไฟฟ้าของมัน มีอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนเลยนะครับ ด้วยเครื่องการวัดตัวนี้นะฮะก่อนที่ติดตอนนี้ผมถอด stabilizer ออกนะฮะผมติดไว้ในรถยนต์ของผมอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ถอดสายออก เพื่อจะวัดว่าตอนนี้สภาพแบตเตอรี่ของผมเนี่ย มันอยู่ในสภาพไหนนะครับ อายุการใช้งานของมันเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมจะใช้เครื่องนี้ลองวัดดูก่อนนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้เห็นตัวเลขดิจิตอลนะฮะ ตอนนี้ผมจะเซตค่านะครับ เซตค่าไปที่ทั่วไปเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ600ตอนนี้เครื่องกำลังคำนวณนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่600 CCA นะครับแบตเตอรี่ของผมจะเห็นได้ว่าตอนนี้สภาพของมันอยู่ประมาณ 40% ก็คือว่าใกล้จะหมดอายุการใช้งานแหละครับถ้าเราซื้อใหม่มาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 100% เห็นไหมฮะตอนนี้มันเหลืออยู่แค่ 40% นะครับ นะ แล้วมาดู231 CCA ก็คือ ประจุไฟฟ้าที่ยังเหลืออยู่ในแบตเตอรี่นะครับ นะฮะเฉลี่ยแล้วเนี่ยประจุไฟฟ้าที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ประมาณ600ทั่วไปนะครับแต่ตอนนี้มันเหลือแค่231เท่านั้นเองทีนี้ อันนี้คือก่อนนะฮะก่อนจะติด stabilizer นะครับ ทีนี้เราไปดูครับ ทั่วไปครับ12โวลต์นะครับ 12.77 โวลต์นะครับแล้วก็แรงต้านของมันเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 12.14 ฮะแรงต้านก็คือ สิ่งที่ทำให้ กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันทำงานหนักมากขึ้นอยู่ที่ 12.14 ดูให้ดีนะครับ นี่นะฮะคือค่า2ตัวนี้ทีนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้ง stabilizer ไปแล้วค่ามันจะเปลี่ยนไปแบบไหนจำให้ดีนะครับตอนแรกแรงต้านมันอยู่ที่ 12.14 นะครับแล้วก็ประจุไฟฟ้ามีแค่ 231.9 ครับวิธีการติดตั้งไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ เราก็ให้กล่อง stabilizer นะครับหาพื้นที่ว่าง แล้วก็ติดกาว 3M ที่มันติดแน่นหนามากนี่นะฮะติดไว้ผมจะติดไว้บนนี้เลยนะครับแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นฮะมาใกล้ๆเลยครับให้เรา ค่อยๆคลายน็อตนะครับ คลายน็อต ขั้วบวกก่อนสายสีแดงเนี่ยมาติดที่ขั้วบวกนะฮะตอนนี้ผมคลายน็อตแล้วก็เสียบไว้ตรงนี้เลยนะฮะเสียบไว้ตรงนี้เลยเราไม่ต้องให้ขั้วมันหลุดนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปตั้ง นาฬิกาใหม่นะฮะจากนั้นก็ขันไฟให้แน่นๆเลยฮะ จับสายดำนี้ไว้หน่อยนะครับอย่าให้มันไปโดนเหล็กอะไรนะครับแต่ไม่อันตรายฮะไม่อันตรายมันอาจจะมีแสงไฟ spark มาหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับไม่อันตรายนะฮะนี่นะครับขันเข้าไปให้แน่นๆนะครับ เส้นสีแดงไปที่ขั้วบวกครับคู่มือเขียนเอาไว้ระบุภายในกล่องเรียบร้อยนะฮะส่วนสายสีดำนะครับผมก็จะหาตำแหน่งนะครับเสียบเข้าไปมันจะมีประกายไฟหน่อยนะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะแต่ผมตกใจไปแล้วล่ะครับ โอเคนะฮะส่วนสายสีดำนะครับก็มาที่ขั้วลบนะครับมันอาจจะมีประกายไฟหน่อยไม่ต้องตกใจนะฮะมาที่ขั้วลบนะครับ เราก็ขันน็อตเข้าไปเลยครับ ขันน็อตเข้าไปเลย ขันเข้าไปฮะ โอเคฮะเราก็ขันให้แน่นเลยนะครับนี่คือขั้วลบสายดำก็เข้ามาที่ขั้วลบเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะง่ายดายนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า หลังจากที่ติด stabilizer แล้วเนี่ยนะฮะเราจะมาวัดค่าของแบตเตอรี่ว่าความเปลี่ยนแปลงของมันเป็นอย่างไรมาดูกันครับ ดูนะฮะผมก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือ วัดค่าแบตเตอรี่ด้วยเครื่องนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะฮะ ก็จะเปิดมาเลยครับปั๊บเรียบร้อย ขอบอกนิดนึงนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราติดเครื่อง stabilizer แล้วจะมีไฟสีน้ำเงินตรงนี้ขึ้นมานะครับแสดงผลถึงว่าเครื่องได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละผมก็จะตั้งค่าไปที่600เช่นเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ600เช่นเดิมนะครับจากนั้นก็ โอเคนะครับ ลองดูค่าความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าแบตเตอรี่รถยนต์เปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ อย่างที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ท่านเห็นไหมครับว่า ตอนแรกเนี่ยก่อนจะติดตั้งเนี่ยแบตเตอรี่ผมใช้งานได้แค่ 40% เท่านั้นนะฮะก็คือมันใกล้จะหมดสภาพแล้วเพราะว่ามันหลายปีแล้วนะครับแต่พอติดตั้งเข้าไปท่านเห็นไหมฮะขีดนี้อยู่ๆมันก็ขึ้นมาเกือบ 80% เลยครับ 70% เลยนะฮะ นี่คือความแตกต่างครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่รถยนต์ของท่านนั่นเองนะฮะแล้วท่านดูครับประจุไฟฟ้าจากเมื่อสักครู่นี้ประมาณ200 นิดๆนะผมจำเลขไม่ได้ชัดแต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 114.4 CCA ก็คือว่าเพิ่มประจุไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เห็นไหมฮะแรงต้านเมื่อสักครู่นี้ประมาณ 12.7 ประมาณ 12.7 กว่าหรือเท่าไหร่นี่แหละฮะ คราวนี้แรงต้านมันลดลง แรงต้านลดลงเหลือแค่ 6.77 ก็คือว่าเมื่อแรงต้านลดลง เครื่องท่านก็ทำงานเรียบขึ้นดีขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความแตกต่างเมื่อติด stabilizer ตัวนี้เข้าไปครับคือเหตุผลว่าทำไมจะต้องติด
นี่แหละ
stabilizer เครื่องนี้ ก็เพราะว่าเมื่อเครื่องเดินเรียบ กระแสไฟคงที่หรือเสถียรมากขึ้นเนี่ยนะครับ รถยนต์ของท่านก็มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น เมื่ออัตราเร่งดีขึ้นกระแสไฟดีขึ้น เครื่องเดินเรียบขึ้น มันก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านลองดูครับ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับกับ Stabilizer ครับ ขอบคุณครับ